ทุก ทุกคนไม่ได้เหมาะกับการลงทุนทุกประเภทอะครับคุณหนุ่ย
ครับ
บางคน อย่างผมเองอะ ผมต้องบอกก่อนว่า ผมเคยซิ่งมาก่อน แล้วผมก็เคยเจ็บมาแล้ว เออ แล้วผมก็รู้ว่าตัวเองอะไม่เหมาะกับการซิ่ง
อืม
เพราะว่า ผมรู้สึกว่าตัวเองใจไม่นิ่งพอ รู้สึกว่าใจมันร้อนรน
อืม
เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าเราจะตั้ง Cut Loss จะตั้งอะไรประมาณ Take Profit อะไรเงี้ย คือแบบเราทำทุกอย่างตาม ตาม บุ๊ก จริง ๆ นะ มันก็ยัง มันก็ยังใจไม่นิ่งอะ จนกระทั่งเรามาเจอเทค
ครับ
วิธีการลงทุนที่ อา อย่างผมเป็น Value Investor อะไรเงี้ย อันเนี้ยคือ นี่คือแนวทางของผมเลย อะไรเงี้ยครับ ก็คือหาหุ้นที่ดี หาบริษัทที่ดี ลงทุนระยะยาว ซื้อยาว ๆ แบบ โอ้ แทบ แล้วก็กระจายความเสี่ยง อะไรประมาณเนี้ย นี่คือ
อืม
แนวทางที่ผมใช้ แล้วก็มันก็เวิร์กมาตลอดหลายสิบปี อะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า เออ บางทีอะการที่เรา การที่เรารู้จักตัวเองในการที่แบบลอง ลองผิดลองถูกตอนแรก ๆ อะ ด้วยเงินน้อย ๆ อะ มันจำเป็นมากเลยนะ อืม บางคนแบบ บางคน โอ้โฮ ทุ่มหมดหน้าตัก อะไรเงี้ย ผมว่าอันนั้นอาจจะผิด แต่ว่าถ้าสมมุติเรา เรามีเงินอะ ผมว่าจะแบ่งเงินบางส่วน อย่างตอนเนี้ยผมก็จะแบ่งบางส่วนไปลงบิตคอยน์ด้วย ลง Crypto อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ซื้อ เออ เพราะว่าเราอยากรู้ไง ซึ่งถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเป็นส่วนเปอร์เซ็นต์หลักของ พอร์ต อะไรเงี้ย แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเรารู้ว่ามันทำงานยังไง เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ